อยากขอบคุณที่ให้ฉันมายืนตรงนี้ กับสิ่งดีๆที่ฉันได้รับรู้มา คือความรัก ของเธอ ที่มีต่อฉัน ไม่ว่ากี่วัน รักเธอยังคงเหมือนเดิม อยากขอบใจ รักของเธออีกสักครั้ง ไม่ต้องระวัง ว่าฉันจะมีใคร เพราะว่ารัก ของเธอ นั้นฉัน มากมาย เกินกว่าใจ ของฉัน จะลวนเล รัก รักเธอ คนเดียวเสมอมา อยากให้ฟ้า ช่วยลงมาเป็นพยาน รัก รักเธอ ด้วยใจอันมั่นคง จะซื่อตรง รักของเธอ ตลอดไป อยากบอกเธอ จากใจผู้ชายคนนี้ จะเก็บสิ่งดีๆของเธอ ตลอดไป จะถนอมรักของเธอ ไปจน วันตาย จะไม่มีใคร จะมาพรากรักเราได้ รัก รักเธอ คนเดียวเสมอมา อยากให้ฟ้า ช่วยลงมา เป็นพยาน รัก รักเธ ด้วยใจอันมั่นคง จะสู้ส่ง รักของเธอ ตลอดไป อยากบอกเธอจากใจผู้ชายคนนี้ จะเก็บสิ่งดีๆของเธอ ตลอดไป จะถนอมรักของเธอ จน ความตาย จะไม่มีใคร จะมาพรากรักเราได้ จะไม่มีใคร จะมาพรากรักเราได้ จะไม่มีใคร จะมาพรากรักเราได้ ครับก็ ขอบคุณจริงๆ
นี่เป็นเพลงที่พี่วุฒิแต่งเองนะ แล้วก็ตอนนี้ทำดนตรีแล้ว แล้วก็เดี๋ยววันอาทิตย์นี้ไปใส่เสียงร้องกัน อ่า เป็นพี่ที่น่ารักนะฮะ
ไม่ค่อยได้เล่นเรื่อยเลย
ไม่ค่อยได้เล่น เอาเพลงอะไรต่อ
สงสารนะเดี๋ยว
ไม่เอา
จำไม่ได้ จำไม่ได้แล้ว
จำไม่ได้สงสาร
เดี๋ยวก็ ลูกมา
ร้องเหรอ ต้องบอกต้องบอก
ให้ลูกมาร้อง
เอาไปลงมา
ครับคิวต่อไปนะครับสำหรับ ลุงเสมอ